ถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์เด้อพี่น้องมันนี่กับผ้ามาอีกแล้วครับบ้านเขาหน้าตุ่มครับบ้านข้างโคกครับ นี่ครับแท็กทีมครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดกับ M หกสองสี่ศูนย์ครับทีมงานแย่ไข่มดแดง ครับเอกลักษณ์คือท่อไอเสียยาวๆเนี่ยครับ แต่คันเล็กโดนต้นไม้ครับ หักว่างั้นครับท่อ หน้ามันเล็กก็นี่ครับ ทางฝั่งนี้แล้วก็ไปเจอมาเจอกับทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนู่นฝั่งโน้นนี่ครับ อ่าแอคคูเลยรวมพล ก็ ณดินเหนียวปั่นยากครับก็เลยต้อง ลายตัดล่องเลยครับ ก็เปิดน้ำจากข้างบนมาข้างล่างครับ ข้างบนมาข้างล่าง เดี๋ยว พามาดูอีกมุมหนึ่งครับนู่นครับฝั่งนู้นก็แท็กทีมเหมือนกันแต่ฝั่งนู้นไถฮด แต่ฝั่งนี้ ปั่น นาหว่านข้าวครับ วิธีแก้นะครับ นาดินเหนียวครับต้องมีน้ำตลอด ก็คือ สาเหตุที่ปั่นลายตัดล่องรถไถครับมันจะปั่นยาก แต่ ก็ปั่นได้พูดง่ายๆครับคือวิธีแก้ก็คือ จะล้างรถไอ้โรตารี่ไปด้วยครับคือน้ำครึ่งหนึ่ง ดินเหนียวครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับนี่ข้างนี้ก็เป็นดินเหนียวมันเป็นน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะปั่นตัดกันไปให้น้ำมันไหลไป หาดินเหนียวเพื่อจะไม่โอบ โรตารี่ครับ นะครับ นี่ครับถ้าอย่างนี้มันจะโอบแล้วทีนี้ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ก็ปั่นยากเลยนะครับถ้าปั่น นี่ครับมาถึงหน้าน้ำฝั่งนี้ นี่ก็จะล้างโรตารี่ไปในตัวมันจะไม่หนืด ปั่นเสร็จปุ๊บน้ำมันก็จะไหลมาไหลมาเรื่อยๆครับ นี่คือวิธีแก้ ของทีมงานครับ นี่ครับ มาดูฝั่งนี้ครับดินเหนียวเลยครับตีได้ครับมันเป็นดินเหนียว นี่ครับมันจะปั่นยากแต่ก็ได้ นี่ครับแต่ดูคันใหญ่แน่ ข้อดีคันใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ครับ วิ่ง มันได้ครับอ้าวเจอป๋านี่ก็ฝั่งนี้ไถหุ้ยครับป๋า เจอป๋าอีกแล้ว นี่ครับ คันใหญ่หนืดๆมันไปได้ครับฮะตัวนี้เป็น เอ็ม หกสอง อ่ะ อ่ะมาดูป๋าเลยอ่ะคนละฝั่ง ป๋าเก็บมุมครับ ระดับ ป๋าขับเองนี่ มาถึงแล้วก็รีวิวป๋าเลย คนละฝั่ง ป๋าจับคู่กับ L ห้าศูนย์กับ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง ของป๋า อ่าดูครับป๋าวิ่ง ดูแกวิ่งครับ นี่ครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไถนาฮุดครับ แต่ คันเล็กก็อีกฝั่งหนึ่ง มาฝั่งนี้ปั่นนา เล็กกับใหญ่ครับ มาเจอฝั่งนี้ก็ M เออไม่ใช่ครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดกับ M หกสองสี่ศูนย์ เนี่ยครับจวด จวดเลยครับคู่นี้ก็คือเล็กใหญ่จะปั่นคนละฝั่งครับเหมือนไถนาฮุดก็ ไถด้วยกันแต่ จะเอาคนละร่องคนละหน้าครับ จะไม่รวมกันนะครับนี่ครับนี่ จะให้ดูครับมาเจอกับป๋า ครับอันนี้ทีมงานเรสซิ่งครับ ข้ามมาดูคันนี้ ฝั่งนี้ครับ นี่ครับคันคันนาอยู่กลางครับอยู่คนละฝั่งเลยทีนี้ นี่ครับ น้ำ L ดูความลึกครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ยครับไอ้คันใหญ่เนี่ยพลิ้วจริงๆเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับ อ่าเจอแล้วครับเนี่ยนี่ นี่ครับ ปั่นแบบนิ่มๆ มันจะหนักนะครับ ต่างกันนะครับรถ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้เป็นที่ ผมบอกว่ามันเป็นโรตารี่เก่านอกญี่ปุ่นแท้นะครับ ตรงรุ่นของคูโบต้านะแต่เป็นของญี่ปุ่นเก่า มันจะเบานะครับ ต่างจากคันที่ผมขับนะที่ว่า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เหมือนกัน คันนั้นมันตรงรุ่นครับแบบว่าเอาจากศูนย์มาเลยแต่คันนี้ เอาแต่ชุดใบมีดหน้า กับฐาน ฐานหกแต่ของเจ้านี้เขา ไม่เอาโรตารี่มาคือสั่งนอกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตีละเอียดเลยครับ ต่างกัน อ้าว ข้ามมาฝั่งนี้บ้างอ้าวเอาเลย
หาเหวว่านกขุนได้หลาย
นี่เออ ป๋าซิ่งจริงๆมาช่วยคันเล็กอีกแล้วป๋าฮัลโหล ดูครับผิวจริงๆครับ อ่าผิว นี่ครับอยู่คันแดงกันครับนี่ครับ ฝั่งหนึ่งไถนาฮุด ฝั่งหนึ่งปั่นนาตมหวาน ต่างกันเลยครับเนี่ยครับอยู่คนละฝั่งรีวิวสองฝั่งเลยครับ ดู ดูซูมไปใกล้ๆดูครับเนี่ยป่าเขาครับ หญ้ามันเยอะ นี่ครับ เดี๋ยวผมกลับมาฝั่งนี้บ้างครับหมุนกล้องมาทางนี้ นี่ครับ นี่ครับเบาอยู่นะครับผมบอกตรงว่าผมขึ้นขับแล้ว มันน้ำหนักมันจะเบากว่า ของ เอ็ม หก สองสี่ศูนย์ แบบตรงรุ่นของมันอันนี้ของญี่ปุ่นมันจะเบากว่าของไทย ที่ของเมืองไทยของบ้านเราอะครับ ดีนะครับ เออ เจ้านี้เขาลองเอามาใส่ดู ก็ประหยัดตังค์ได้เยอะครับ อ่าแล้วก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็มารวมตัวกันครับทีนี้ ฝั่งนู้น คันเล็กเสร็จก็ จะข้ามมาช่วยคันใหญ่ อ่าอ่าครับมันเหลือน้อยแล้วก็ปั่นด้วยกันได้อ่ะ แท็กทีม ครับเล็กกับใหญ่ครับ ดูท่อเอกลักษณ์เขาแน่ผมชอบท่อเขาจริงๆเลย การที่ผมขับไม่อย่างนี้ครับไทเทแต่สั้นดูดูท่อครับ แหมบาดตาบาดใจ อันนี้คันเล็กก็ยาวครับแต่ไป ไปชนต้นไม้ครับเพราะว่าไปเก็บข้างกันนาที่นี้เจอ กิ่งมะม่วงครับ ก็เลยถอดท่อครับเนี่ยผมซูมให้ดูครับไม่ได้ใส่นะดูข้างๆดำเลย ตัวเก็บครับอ่ามารวมตัวกันนี่สามคันเลยครับ คนละฝั่ง นี่ครับ จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้ไถนาฮุด นี่ครับ เจอกันครับ โอเคครับขอฝากคลิปไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ